ใครที่ชื่นชอบระบบเสียง Hi-Res แนะนำเซตนี้ครับ
โอ้โห ได้ยินข่าวมาว่าวันนี้เรามีสินค้าเข้าใหม่จากทาง Alpine ใช่ไหมคะเฮียวิลลี่
ครับผมกับเจ้านี้ครับ Power Amp DSP Alpine รุ่นใหม่ครับ PXE R100-8 ครับ เป็น Power Amp 8 Channel ที่มี processor ในตัวนะครับน้องเนย
ค่ะ ตัวนี้มันพิเศษยังไงเหรอคะเฮียวิลลี่
ตัวนี้นะครับจะเป็น Power Amp Hi-Res ของ Alpine ครับ ซึ่งสามารถตอบสนองความถี่ตั้งแต่ 24 บิตถึง 96 กิโลเฮิรตซ์เลยครับชิปประมวลผลของเขานะ
โอ้
แล้วกำลังขับของเขาครับ มาสูงถึง 70 วัตต์ต่อ Channel ครับ 8 Channel เลยครับตัวนี้ครับ
โอ้
ยังไม่พอนะ
ยังมีอีกเหรอคะ
ยังมีช่องต่อ fiber optic input ด้วยครับ
โอ้
ทำให้การฟังเสียงเนี่ยได้ใกล้เคียงกับการฟังในห้องอัดเสียงจริง ๆ เลยครับตัวนี้
โอ้ เรียกได้ว่าเสียงแบบตุ๊บตับเลยใช่ไหมคะ
Hi-Res แท้ ๆ ครับตัวนี้ครับ
Hi-Res แท้ๆนะคะ นอกจากนี้ค่ะเรายังมีในส่วนของเซตลำโพง ซึ่งเป็นเซตลำโพง Hi-Res ของ Alpine ด้วยค่ะเฮีย
ใช่ครับ
วันนี้มีทั้งคู่หน้าแล้วก็คู่หลังค่ะ ต้องบอกไว้เลยว่าสำหรับรุ่นนี้ S2 S65C และมาพร้อมกับ S2 S65 ค่ะ
วัสดุของลำโพงตัวนี้ครับ เป็นลำโพงแบบ glass fiber อย่างดีครับ ตอบสนองความถี่ได้สูงถึง 40,000 เฮิรตซ์เลยทีเดียวครับ
โอ้น่าสนใจ
ยังไม่พอนะน้องเนยเซตนี้นะครับ
มีอีกเหรอคะ
เรายังแถมฟรีให้กับท่านผู้ชมด้วยครับ กับซับซ่อนในหลุมยางอะไหล่ Mercury M1000 ครับ ซับใหญ่ขนาด 10 นิ้วครับ เป็นตัวเบสนะ
ค่ะ
มูลค่าตัวนี้ราคาเท่าไหร่รู้ป่ะครับ
อยากรู้เลยค่ะ
ของแถมตัวนี้มูลค่า 16,900 บาท เราแถมให้ฟรีครับ
โอ้ ภายในเซ็ตเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทั้งหมดเซตนี้ปกติราคาอยู่ที่ 69,900 บาท วันนี้ลดไปเลยค่ะ เหลือเพียง 49,900 บาทเท่านั้น ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เรายังมีในส่วนของแดมเราแถมให้เลย 4 แผ่นมูลค่า 5,200 บาท
ยังไม่พอครับ ใครที่ดูวิดีโอนี้อยู่ครับ เรายังแถมลำโพงบลูทูธบาซูก้าให้ฟรีอีก 1 ตัวครับ มูลค่า 2,000 บาทไปเลยครับ
โอ้ โปรโมชั่นนี้ผ่อน 0% ยาวนานถึง 6 เดือน
ใช่ครับ ท่านที่สนใจครับ โปรโมชั่นระบบเสียงแบบ Hi-Res เซตนี้ครับ เพียงแค่ทั้งชุด 49,900 บาทครับ สามารถทัก inbox เข้ามาได้เลยครับ พร้อมบริการติดตั้งฟรีครับ
โอ้ รีบทักกันมาเยอะๆนะคะ
แล้วพบกันที่งาน Mirage Expo 2024 นี้ครับ ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย